สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะฝนจะพาทุกคนค่ะ มาดูโครงสร้างและหลักการทำงานของ Inverter rapd ตัวนี้นะคะว่าเขามีหลักการทำงานยังไงค่ะ เดี๋ยวจะไปเรียกพี่เอที่เป็นวิศวกรของเรามาตอบคำถามให้นะคะ พี่เอมานี่หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สอบถามหน่อยได้ไหมคะว่าโครงสร้างและหลักการทำงานของ Inverter rapd ตัวเนี้ยเขาแบบมีวิธีการทำงานยังไงบ้างใช้อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ Inverter ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ RAPD นะครับ เป็นระบบ Hybrid Off Grid ที่สามารถเอาการไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาต่อเพื่อเป็นการชาร์จแบตได้
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เป็นหลักนะครับ แต่ว่าก็สามารถเอาการไฟฟ้าเข้ามาเสียบเพื่อเป็นตัวชาร์จแบตได้ และก็เวลาไม่มีแผงหรือไม่มีแบตเนี่ย ตัวนี้ก็จะบายพาสไปใช้การไฟฟ้าให้โดยอัตโนมัติ
ก็คือเป็นแบบ
ครับผม
hybrid off grid เลยนะคะ ก็คือแล้วถามได้ไหมคะว่าตัวนี้เขามีขนาดไหมว่ากี่กิโลวัตต์
ของเราเนี่ยมีตั้งแต่ 1.8 กิโลวัตต์จนถึง
ค่ะ
12 กิโลวัตต์เลยนะครับ
1.8 จนถึง 12 กิโลวัตต์เลยแล้วน้องตัวจิ๋วนี้คือกี่กิโลวัตต์คะ
ตัวนี้อยู่ที่ 6 กิโลวัตต์ครับ
6 กิโลวัตต์เหมาะสำหรับบ้านขนาดไหนค่ะ
ตัวนี้นะครับก็คือมันเป็นชุด off grid นะครับ
ค่ะ
เราต้องคำนวณโหลดให้เหมาะสมก่อน เราต้องรู้โหลดก่อนว่าโหลดที่เราจะใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วถึงจะมาเลือกขนาดของ Inverter ประเภทนี้ได้นะครับ
อืม
มันไม่เหมือนตัว on grid
ค่ะ
ที่แบบว่าถ้าเราใช้โหลดเกินมันก็ไปดึงการไฟฟ้าตัวนั้น แต่อันนี้ต้องคำนวณโหลดให้ดีก่อนนะครับ ถึงจะมาเลือกตัว Inverter ให้ใช้งานให้ถูกประเภทได้ ครับ
ก็คือใช้กับบ้านพักอาศัยได้ทั่วไป
สมมุติบ้านเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
ตู้เย็น
หน้าตู้เย็น
ทีวี
ทีวี
ไมโครเวฟแอร์
ไมโครเวฟแอร์
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
เนาะเราต้องคำนวณก่อนว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้เนี่ย กินไฟอยู่ที่ กี่วัตต์
อืม
พอเราได้วัตต์มาแล้วปุ๊บเราก็ต้องมาเลือกขนาดตัว
ค่ะ
Inverter นี้
เราจะได้ตอบโจทย์
ใช่แล้วก็เพิ่มขนาดไป1เท่าตัวหรือ2เท่าตัวก็ได้
เผื่อไว้
เผื่อไว้นะครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือโครงสร้างและหลักการทำงานของ Inverter จาก RAPD นั่นเองค่ะและสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่ยังคงมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม